สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่ ขับเคลื่อนไปได้เนี่ยคือบุคลากร เพราะนั้นบุคลากรเนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยเขามาจากองค์กรใหญ่เราจะต้องทำไงเปลี่ยน mindset เขาพี่ใช้เวลาในการศึกษาทั้ง3ด้านเลย 1. ด้านเรื่อง supply เรื่องตู้เพื่อจะขยายธุรกิจ 2. ต้องพัฒนาบุคลากรให้ mindset อยู่ใน หลักคิดเดียวกันถึงแม้เราจะโอนธุรกิจมาก็จริงแต่เราไม่มีได้แค่ตู้มาเราก็บริหารจัดการแค่1,000 กว่าตู้ location การตลาดพี่ก็ต้องศึกษาณสมัยการอย่างการตลาดพี่ก็ต้องศึกษาไปส่วนเรื่องตู้พี่ก็ต้อง supply เพราะว่าจะหยุดนิ่งตรงนั้นไม่ได้มันไม่ใช่แค่ mechanic อย่างเดียวแต่ในนั้นมันมีเทคโนโลยีอยู่ด้วยในเมื่อเรามีหลักคิดแล้วว่าเราไปที่ญี่ปุ่นเราเห็นเศรษฐกิจเห็นนวัตกรรมของตู้ vending ของญี่ปุ่น เราเอามาปรับใช้ แล้วก็มาสร้างโรงงาน refurbish ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้สิ่งแรกก็คือเราทำค้าปลีกค้าปลีกต้องมีต้นทุนในการลงทุนที่ต่ำเพราะนั้นเราจึงคิดว่าเราต้องปูพื้นฐานโรงงานเพื่อที่จะ ได้เปรียบในราคาต้นทุนตู้เพราะว่าการขยายตู้คือการลงทุนเพราะนั้นเราก็มองว่าสิ่งที่เราจะปูพื้นฐานคือโรงงานมารองรับเพราะเราถ้าจะขยายไปทั่วประเทศเราต้องมีโรงงานที่รองรับเพื่อ supply ตู้ ตู้ที่เราซื้อมาเนี่ยเราซื้อ non refurbish ซึ่งยังไม่แปรสภาพอะไรเลยคือซื้อมาแบบสภาพที่เขาใช้แล้วกลับเอามาที่โรงงานซึ่งเป็นข้อที่ถูกมาก เป็นข้อที่ถูกมากพอเรามีโรงงานรองรับปุ๊บเนี่ย มันแค่ overhead ที่จะไปปรับสภาพแค่นั้นเองแต่เราได้เปรียบในสิ่งเหล่าตรงนี้คือเราเป็นมือหนึ่งของในประเทศไทยนะคะเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่20 กว่าปีแล้วอย่างคุณเห็นไหมว่าตู้ชงร้อนเย็นเราก็มีซึ่งปัจจุบันนี้ตู้ของเราก็มีนะคะแต่ว่าคนละ target แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือตู้ glass front ซึ่งก็บอกว่าตู้ glass front เนี่ยมาจากจีนซึ่งเป็นตู้กระจกที่มองเห็นสินค้าเนี่ยมันสามารถขายสินค้าได้หลากหลายจะ food หรือ non-food ได้หมดทางบริษัทเนี่ยมีความหลากหลายอยู่แล้วเรื่องสินค้าบริษัทแบ่งออกมาในประเทศไทยนะมี9 segment เราก็จะจัดกลุ่มไหนที่ต้องการสินค้าตัวไหนแล้วกลุ่มไหนแล้วสินค้าตัวนั้นขายดีไหม ลูกค้าส่วนมากตอนนี้เนี่ยของ SVT เนี่ยลูกค้า 70% เป็นอุตสาหกรรมนะคะ 30% เนี่ยก็คือ พื้นที่เปิดก็คือเช่น ห้างสรรพสินค้าคอนโดโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะจริงๆแล้วสินค้าใน SVT เนี่ยมีทั้งหมดเกือบ700 SKU นะคะมีซัพพลายเออร์ ก็ประมาณเกือบ100อะค่ะ ทำไมจึงขายสินค้าเครื่องดื่มมากกว่า ประเภทอื่นทาง SVT มองแล้วว่าธุรกิจเครื่องดื่ม ภาพของธุรกิจเครื่องดื่มจริงๆในตลาดเนี่ยมูลค่าเป็นแสนล้านมันเป็นสินค้าที่ขายดีแล้วอีกอย่างนึงคือผู้เจ้าของผู้ผลิตสินค้าเนี่ยปีหนึ่งออกสินค้า SKU เนี่ยเป็นร้อยร้อย SKU สินค้าที่เข้าในตู้เนี่ยของในเครือเนี่ยแค่ 10% เองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเครือสหกรุ๊ปเนี่ยไม่มีนโยบายที่จะให้บริษัทลูกเนี่ย ผูกขาด ให้ความอิสระในการบริหาร และอีกอย่างหนึ่ง SVT เองเนี่ยก็มีหลักการชัดเจนอยู่แล้วว่า เรามีนโยบาย 3 ข้ออยู่แล้วว่า 1. สินค้าที่จะเข้าตู้ได้เนี่ย แพคเกจจิ้งใส่ตู้ได้ไหม นะคะ 2. GP ที่เจรจากันโอเคกันไหมสุดท้ายสินค้าตัวนั้นต้องให้ผู้บริโภคตัดสิน เพราะนั้นข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญที่สุด SVT จะไม่เอาความนึกคิดของตัวเองว่าจะต้องการสินค้าตัวนี้ต้องการเอาเงินแลกค่าแรกเข้าของเจ้าของสินค้าตัวนี้ เราจะให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินโดยการเอาสินค้าไปเทสขายถ้าสินค้าตัวนั้นออกได้บริษัทจึงจะเอาเข้านะคะเป็นนโยบายหลักอยู่แล้วถึงแม้บริษัทในเครือมีสินค้าจะเอาสินค้าเข้าเขาต้องตามหลักเกณฑ์ของบริษัททั้งหมดนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นของ SVT เนี่ยเป็นหุ้นโกลด์อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น S curve เริ่มต้นเพราะมันมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องเพราะเราจะขยายจำนวนตู้เป็น 20,000 ตู้ภายใน 2 ปีนี้พร้อมทั้งเราจะมีระบบแฟรนไชส์อีกตัวนี้นะคะส่วนเรื่องที่2เนี่ยเราเป็นหุ้นปันผลเพราะเราเป็นธุรกิจเงินสด แล้วก็ DE ต่ำกว่า 1 เท่าเราสามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้อะค่ะหุ้นสุดท้ายเราเป็นหุ้นเทคเพราะว่าเราพัฒนาเครื่อง vending machine จากตู้ธรรมดาเป็นตู้ smart เราจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ นะคะมาต่อยอดธุรกิจให้เจริญเติบโตเพื่อสร้างผลกำไร มาสู่นักลงทุนค่ะ
SVT เนี่ย SUNVending Technology นะครับ ก็เป็นหุ้นค้าปลีก รูปแบบใหม่ นะครับ ก็คือการขายของ สินค้าเนี่ยผ่านเครื่องอัตโนมัติที่เราเรียกว่า vending machine นะครับ คำว่ารูปแบบใหม่เนี่ยก็คือ มันสามารถนำจุดจำหน่ายเนี่ยเข้าใกล้ผู้บริโภคได้มากนะครับ เพราะว่าจุดจำหน่ายมีขนาดเล็กนะฮะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความหลากหลายของสินค้า นะครับ จะเห็นว่า SVT เนี่ยก็พยายามเอาเทคโนโลยีมาต่อยอดนะครับ พัฒนารูปแบบของตู้ vending machine นะครับ ให้จำหน่ายสินค้าให้มันหลากหลายหลายประเภท ทั้งเครื่องดื่ม ทั้ง snack ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ก็เพื่อจะเข้าให้ถึงผู้บริโภคได้มากที่สุดนะครับ ผมก็มองว่ามันเป็น รูปแบบค้าปลีกแบบใหม่นะครับ แล้วก็เป็นหุ้น ที่ทำค้าปลีกแบบใหม่เนี่ยตัวแรกที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับตรงนี้นอกจากนี้เนี่ยตัว SVT เนี่ยเขาก็มีระบบการบริหารจัดการโลจิสติกส์นะครับมีสาขานะครับที่ให้บริการได้ 26 จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็มีแผนจะขยายการครอบคลุมพื้นที่การให้บริการ นะครับโดยทั้งการลงทุนเองแล้วก็ การหาพันธมิตรในรูปแบบแฟรนไชส์นะครับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่การให้บริการเนี่ยให้มันครอบคลุมในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดรวมถึงศักยภาพในการขยายธุรกิจไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับในเขต CLMV นะครับ SVT ก็ มีการเติบโตของรายได้มาโดยตลอดนะครับ มีความสามารถในการทำกำไรนะครับมีกำไรทุกปีนะครับมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนต่ำ นะครับจุดเด่นของธุรกิจของค้าปลีกของ SVT ก็คือเป็นธุรกิจเงินสด นะครับเพราะว่าขายสินค้าผ่านตู้เนี่ยเรารับเป็นเงินสดทั้งเหรียญธนบัตรหรือเป็นลักษณะของ แอปพลิเคชัน QR Code ต่างๆนะครับตรงนี้มันก็ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของ หนี้ศูนย์เนี่ยมันต่ำมากนะครับฐานะการเงินก็ดีนะครับบริษัทก็มีนโยบายที่ชัดเจนว่าการขายสินค้าเนี่ยมันต้องมีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ในระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้มันก็เป็นจุดที่เขาต้องบริหารจัดการ นะครับในการรักษาความสามารถในการทำกำไรเท่าที่จำได้อยู่ประมาณ 32-34% นะครับตัว gross margin นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ได้นำเสนอข้อมูลที่เราเรียกว่าไปโรดโชว์นะฮะกับนักลงทุนสถาบันทั้งในประเทศแล้วก็จากต่างประเทศก็ผ่านระบบ Zoom นะฮะผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วเราก็ทำการสำรวจความต้องการของนักลงทุนสถาบันนะครับซึ่งเราก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากนักลงทุนสถาบันนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเราสำรวจความต้องการทั้งด้านราคาแล้วก็จำนวนปริมาณหุ้น นะครับการตอบรับอย่างที่เรียนว่านักลงทุนสถาบันก็ได้ส่งความต้องการในช่วงระดับราคาสูงสุดเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจนะครับจาก นักลงทุนสถาบันนะครับเขาให้ความสนใจที่ช่วงราคาสูงสุดเพราะฉะนั้นผมก็คาดว่าการตั้งราคา IPO ก็คงเป็นช่วงระดับราคาสูงสุดที่ทางกองทุนเนี่ยเขาให้ความสนใจเข้ามาครับเราก็วางแผนว่าเราจะเสนอขายหุ้น IPO ในช่วงปลายเดือนนี้ปลายเดือนกันยานะครับแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในกลุ่มค้าปลีกนะครับช่วงต้นเดือนตุลาปีนี้ครับตอนนี้เราเชิญผู้ร่วมจัดจำหน่ายที่ตอบรับเรามาแล้ว4เจ้านะครับซึ่งเราก็กำหนดวันที่จะเซ็นสัญญารับประกันการจำหน่ายหุ้น IPO เนี่ยน่าจะเป็นวันที่20